นายอาลี รอลิจานี ประธานสภาผู้แทนราษฎรของอิหร่าน ได้ออกมาเตือนในเรื่องนี้ในเวลาไม่ถึง1สัปดาห์ หลังอิหร่านเปิดการเจรจารอบแรกกับชาติมหาอำนาจ 5 ชาติ ที่เป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ บวกกับเยอรมนี อีกหนึ่งชาติที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ ประธานสภาอิหร่านแถลงต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่า อิหร่านจะไม่อนุญาตให้ประเทศมหาอำนาจ เพิ่มมาตรการพิเศษมาบังคับใช้กับอิหร่าน ที่นอกเหนือจากกรอบแห่งสนธิสัญญาที่สหประชาชาติกำหนดเอาไว้ เช่นเดียวกับการเฝ้าสังเกตการณ์และการตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ถ้อยแถลงของนายลอลิจานีมีขึ้นหลังสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐบางคน เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านต่อไป แม้ว่าจะมีการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านแล้ว และแม้สองประเทศจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรอบกว่า 40 ปี รวมถึงการที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาพูดคุยทางโทรศัพท์โดยตรงกับผู้นำอิหร่าน ประธานสภาของอิหร่านออกมาเตือนเรื่องนี้เพื่อส่งสารไปยังคณะเจรจาจากชาติตะวันตก และจากรัฐบาลอิหร่านเอง